อิมัดเอสุอินะครับจากแอลจีเรีย มาริยัมนะบาบายจากรัสเซียนะครับเป็นมวยหญิงแล้วก็ซีเยตบาเกอร์นะครับจากอิหร่านนะครับพรุ่งนี้นะครับต่างชาติ
กับพรุ่งนี้มาเจอกันที่เดิมครับ แต่ก่อนจะถึงพรุ่งนี้มาดูคู่นี้ก่อน คู่นี้จะเป็นอย่างไรในยกที่สอง โมฮัมเหม็ดเข้าวงในครับโอ้ยเหลี่ยมในเหลี่ยมในขวางขวางแทงได้ไหมแทงไม่ได้ครับ ไม่ครับ เอาละครับอย่างนี้ ยกนี้นี่ต้องบอกว่า ต้องออกอาวุธให้เยอะขึ้นแล้วครับทั้งคู่ ยกแรกถือว่าโอ้มาแล้วครับหนึ่งสองอยู่ มาโอ้โหวางแข้งขวาแกก้มไปรับแข้งครับแม่
โอ้โห
เตะเจาะยางแต่ก้มไปรับแข้งนี่อันตรายครับสำหรับโมฮัมเหม็ด
ซึ่งโมฮัมเหม็ดเขาบอกเขาเก่งมวยเอวมวยศอกนะฮะ
ครับ
ยังหาจังหวะศอกไม่ได้นะฮะโดนขาของเจริญทองไปนะครับ
มวยศอก จะเข้าทำได้ต่อเมื่ออยู่ระยะประชิดครับ อยู่ระยะแข้งนี้ลำบากครับนี่ระยะใกล้ๆแบบนี้ต้องศอก แต่ดูว่าเจริญทองจะเตะแล้วโอ้โหนี่วางแข้งขวา เจาะยางไปอีกทีนึงครับคงรู้ว่า โมฮัมเหม็ดนั้นขาไม่ดีครับตอนนี้ขาแดงเถือกมาแล้ว อืมครับเล่นงานช่วงล่างครับว่าช่วงล่างนี่แน่นหรือเปล่าเสริมชกเสริมแหนบมาดีหรือเปล่า เอาโอ้โหครับแหม่ลูกนี้หลอกจะวางแข้งครับ ไม่วางครับมาเปลี่ยนศอกขวาแทนเหลี่ยมในลุยทักมาลาตีเข้าขวาครับเจริญทอง
โอ้โห
แดงนี่ต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของผู้ใหญ่ห้อยนะครับคุณสมจิต
ครับ
ทวีศักดิ์สิงห์คลองศรีนะครับผู้ใหญ่ห้อยนะครับ
วันนี้เดินทางมาเชียร์ลูกศิษย์ลูกหาเองครับ
ครับ
วางแข้งขวาโอ้ครับมาแล้วครับเหมือนจะไม่ไหวครับไหวไม่ไหววางแข้งขวาอีกทีนึงโอ้โห เตะว่ารวบตามแข้งครับ ต้องนับครับแบบนี้ครับดูจากอาการมวยแล้วครับต้องนับครับเพราะว่าดูแล้วไม่ตอบโต้แล้วก็มีอาการบาดเจ็บครับสู้หรือไม่สู้ครับเอาแล้วครับมาต่อครับ เจริญทองจะเก็บหรือเปล่าครับจะเก็บฉากเลยหรือไม่จะเป็นไอ้ช้อยเก็บฉากหรือเปล่ามาดูโอ้ยวางแข้งขวาวางแม่นี่ครับคือหัวใจครับเรียบร้อยครับกรรมการสับเรียบร้อย โอ้ต้องปรบมือให้เจริญทองด้วยครับลูกนี้ล้มแล้วไม่ซ้ำด้วยนะ โอ้นี่ครับเชิญกรรมการนะเชิญแพทย์สนามด้วยนะครับมาดูอาการบาดเจ็บของ โมฮัมเหม็ดครับตอนนี้มาถึงก็ฉีดสเปรย์ครับโอ้นี่ยาชานะทำให้ให้บรรเทาอาการเจ็บฮะโอ้นี่คือ การดูแลนักกีฬาอย่างทั่วถึงและยอดเยี่ยมครับ
ครับ
ขอบคุณแพทย์สนามด้วยครับเดี๋ยวเราไปฟัง
ครับ
ผลการให้คะแนนอย่างเป็นทางการกับน้องเจมส์จิตเกษมครับ
เอาละครับก็เห็นไปพร้อมกันชัดเจนครับ สวยมากๆครับและผู้ชนะได้แก่ มุมแดงครับเจริญทองสสมาคม ปิดเกมในยกที่สองนะครับผม เริ่มมีเป้าหมายในการต่อสู้อย่างชัดเจนครับ